ทางท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ เก้า ค่ะ ท่านลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการตามประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงวัย นายอิทธิพลช่างกลึงดีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ เก้า และคณะท่านลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการตามประเด็นสำคัญนะคะของรัฐบาลในด้านการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงวัยณองค์การบริหารส่วนตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีโดยทางนี้ได้รับฟังผลการดำเนินงานช่วยเหลือสังคมตำบลดงขี้เหล็กและเยี่ยมชมบูธนิทรรศการต่างๆนะคะโดยไม่ว่าจะเป็นบูธ อี เอส เอส บูธจากชมรมผู้ปกครองออทิสติกสภาเด็กและเยาวชนค่ะแล้วก็ตามด้วยการลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุนะคะซึ่งเป็นบ้านของนางทองมาศรีอุบลอายุ หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ บ้านเลขที่ ห้าสิบ หมู่ที่ สิบ ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรีแล้วก็ได้ทำการมอบถุงยางชีพสิ่งของเครื่องใช้และให้กำลังใจกับผู้ป่วยติดเตียงและผู้ที่ดูแลด้วยค่ะ นางดารุณีนิธิทวีกุลรองหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานค่ะเดินทางตรวจราชการติดตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบรอบที่สองจังหวัดตราด ทางนี้เพื่อตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานในภาพรวมของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดตราด โดยเฉพาะค่ะการดำเนินการตามนโยบายพลิกโฉมแรงงานและสถานประกอบการการตรวจติดตามป้องกันทุจริตประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานรวมไปถึงเรื่องของการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาษีของรัฐประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการติดตามการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลในด้านของการท่องเที่ยวและการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงวัยค่ะ